ครับผมสวัสดีครับจากร้านกวงฮวดมอเตอร์อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับสินค้าคุณภาพอีกหนึ่งรุ่นนะครับในส่วนของเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะ RBC สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวนี้จะเป็นแบรนด์ Copper นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสองแรงม้านะครับซึ่งก็เหมือนกันกับเครื่องสี่จังหวะนะครับลูกค้าหลายๆท่านนะครับมักจะเข้าใจผิดว่าเครื่องยนต์ขนาดเนี้ยครับเป็นเครื่องยนต์สี่แรงม้าตามตัวเลขอันนี้จริงๆก็เป็นขนาด ซี ซี นะครับขนาดกระบอกลูกสูบนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรางทดนะครับดึงเบานะครับเพียงแค่เราดึงเบาก็ติดแล้วนะครับไม่ต้องกระชากรุนแรงนะครับ ตัว ส่วนตัวในส่วนของชุดก้านนะครับตัวนี้จะเป็นก้านแบบบิดได้นะครับบิดขึ้นลงได้ก็จะเหมาะกับลูกค้านะครับเวลาเปลี่ยนใบตัดหญ้าเนี่ยจะเปลี่ยนง่ายนะครับตัวหัวเกียร์นะครับจะเป็น ยู เอฟ โอ นะครับตัวนี้ นี่เป็น ยู เอฟ โอ นะครับขนาดกระบอกยี่สิบแปดมิลนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ครบเซตนะครับไม่ว่าจะเป็นใบหรืออุปกรณ์ในการไขต่างๆนะครับกุญแจนะครับเครื่องมืออันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสายสะพายนะครับคู่มือนะครับตัวชุดคันเร่งนะครับ จะมีตัวล็อกคันเร่งให้ นะครับรุ่นนี้ สำหรับลูกค้านะครับท่านไหนสนใจนะครับในส่วนของเครื่องตัดหญ้าไม่ว่าจะเป็นสองจังหวะนะครับสี่จังหวะก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับในส่วนของราคานะครับเราก็จะลงไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอุปกรณ์การเกษตรก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับผมสวัสดีครับ